พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายพุทธวงศ์ว่า ทาน ท่านกล่าวว่า เป็นต้นเหตุสำคัญของความสุขเป็นต้น ทาน ท่านกล่าวว่า เป็นที่ตั้งแห่งบันไดทั้งหลายที่ไปสู่พระนิพพาน ทานเป็นเครื่องป้องกันของมนุษย์ เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นเครื่องนำหน้า เป็นคติสำคัญของสัตว์ที่ถึงความทุกข์ ทานคือคลังเสบียง ของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เมื่อเราได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ควรสั่งสมบุญให้ทานในทุกโอกาส การจะได้สมบัติมานั้นมีทางเดียวก็คือ ต้องเป็นผู้ให้ก่อน โดยการบริจาคทาน ไม่หวงแหน ต้องให้เท่านั้นถึงจะได้ ไม่ให้ก็ไม่ได้ จะให้กับสัตว์เดรัจฉานก็ดี จะให้กับมนุษย์ก็ดี หรือจะให้กับผู้ทรงศีล มีศีล10ศีล227จนกระทั่งให้กับผู้ที่ได้ฌานสมาบัติ หรือเป็นโคตรภูบุคคล ตลอดจนเป็นพระอริยเจ้าผู้เป็นทักขิไณยบุคคล ถ้าให้ถูกแหล่งแห่งบุญ ถูกเนื้อนาบุญ บุญนั้นก็จะยิ่งให้ผลเกินควรเกินคาด เป็นอสงไขยอัปปมาณังทีเดียว สำหรับวันนี้เนี่ย เรามารับฟังเรื่องราว ของเศรษฐีผู้มีความตระหนี่กันต่อนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เนี่ย หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ ถึงตอนที่ท้าวสักกะเทวราช ได้เสด็จลงจากเทวโลก มาทรมานอิลิสเศรษฐี ให้กลับตัว กลับใจเสียใหม่ และได้แปลงกายเป็นอิลิสเศรษฐี เข้าไปเฝ้าพระราชา พร้อมกับแจ้งความจำนงว่า ขอให้พระราชาได้รับสั่งให้พวกราชบุรุษ ไปขนเอาทรัพย์ของตน เข้ามาไว้ในพระคลังหลวง แต่พระราชาทรงปฏิเสธ และรับสั่งให้เอาไปบริจาคทานแก่คนยากจน เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว ท่านก็ถวายบังคมลา รีบออกเดินทางไปบ้านอิลีสะเศรษฐี พวกคนรับใช้ และบริวาร เห็นเศรษฐีกลับมาบ้านแล้ว ก็พากันห้อมล้อม โดยไม่มีใครสังเกตออกว่า นี่คืออดีตเจ้าของทรัพย์อย่างแท้จริง ท้าวสักกะก็ได้บอกทุกคนในบ้านว่า เราเป็นคนตระหนี่มาช้านาน วันนี้เนี่ย เรารู้แล้ว ว่าการให้ทานเป็นสิ่งที่ดี ขอให้ทุกคนช่วยกันบริจาคทานเถิด บุตรธิดาและภรรยา รวมทั้งข้าทาสกรรมกร ได้ยินถ้อยคำอันเป็นมงคลเช่นนั้นแล้ว ก็อนุโมทนา ในกุศลจิตศรัทธาของท่านเศรษฐี จากนั้นก็บอกให้คนตีกลอง ร้องเป่าประกาศว่า ใครอยากได้เงินทอง แก้วมณี แก้วมุกดา หรือข้าวปลาอาหาร ก็ให้มารับเอาที่บ้านของอิลีสะเศรษฐี คนยากจนทั้งหลาย ครั้นได้ยินข่าวแล้ว จึงพากันถือถุงกระสอบ ไปยืนชุมนุมกันที่ประตูบ้าน ท้าวสักกะทรงให้เปิดห้อง ที่เต็มไปด้วยรัตนเจ็ด แล้วให้มหาชนช่วยกันขนออกไป ตามแต่จะสามารถขนไปได้ ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกว่า ตัวเองน่ะไม่มีโคเทียมเกวียน ท่านเศรษฐีจำแลงจึงมอบโคคู่ให้ไป พร้อมกับเกวียนคันงาม ให้ขนรัตนเจ็ดจนเต็มเกวียน เมื่อได้แล้ว ก็ขับออกไปนอกพระนคร เพื่อเดินทางกลับบ้าน ขณะขับไปก็พรรณนาคุณของท่านเศรษฐีไม่ขาดปาก ฝ่ายอิลิซาเศรษฐี กำลังนั่งดื่มเหล้าด้วยความมึนเมา พอได้ยินเสียงนั้นก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่า หนุ่มบ้านนอกคนนี้เนี่ย เอาชื่อของเรามากล่าวอ้าง จึงรีบโผล่ออกจากพุ่มไม้ ร้องตวาดเสียงดังว่า เจ้าคนบ้านนอก นั่นโคของข้า รถของข้า เจ้าเอามาได้อย่างไร พร้อมกันนั้นก็รีบวิ่งไปจับสายตะพายของโคเอาไว้ หนุ่มบ้านนอกลงจากรถ แล้วตะคอกเศรษฐีว่า เจ้าหน้าปีศาจ ท่านเศรษฐีให้ทานแก่คนทั้งเมือง เจ้าอย่ามากล่าวตู่เอาซื่อๆอย่างนี้ ด้วยความไม่พอใจ จึงทุบต้นคอเศรษฐีอย่างแรง เหมือนกับเอาสายฟ้าฟาด จากนั้นก็ดึงรถมาและก็ขับต่อไป ฝ่ายท่านอิลิซาเศรษฐีตัวสั่นงันงก รีบปัดฝุ่นแล้วก็วิ่งไปยึดรถไปอีก หนุ่มบ้านนอกก็ลงจากรถ และลงมือทุบตีเศรษฐีอย่างแรง จับคอเหวี่ยงไปมา แล้วก็ขับเกวียนกันต่อไป พอโดนเข้าอย่างนี้ ความเมาสุราของท่านเศรษฐีก็หายเป็นปลิดทิ้ง เดินกลับเข้าพระนคร ครั้นเดินไปถึงหน้าบ้านตัวเอง ก็เห็นมหาชนพากันขนทรัพย์ไป จึงตะโกนบอก ให้เอาทรัพย์ของตัวเองคืนมา แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เศรษฐีว่ามีแต่พระราชาเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งได้ จึงไปเข้าเฝ้าพระราชา ได้กราบทูลความจริงทุกอย่างให้ทราบ พระราชาจึงรับสั่งให้เรียกท่านเศรษฐีจำแลงมา เมื่อทรงพิจารณาดู ก็ไม่สามารถเห็นความแปลกกันของคนทั้งสอง จึงรับสั่งให้บุตรและภรรยามาชี้ว่า คนไหนตัวจริง คนไหนตัวปลอม ฝ่ายบุตรและภรรยารวมไปถึงข้าทาสบริวาร ก็ชี้ไปที่ท้าวสักกะว่าเป็นท่านอิลิสะเศรษฐีตัวจริง ท่านเศรษฐีก็ยังไม่ยอมอับจน คิดได้ว่าที่ศีรษะตัวเอง มีปุ่มน่ารังเกียจ ซึ่งเส้นผมปิดไว้มิดชิด มีแต่ช่างกัลบถคนเดียวเท่านั้นที่รู้ จึงบอกให้ช่างกัลบกมาชี้ตัว พระราชาตรัสถามว่าจำอิลิสะเศรษฐีได้ไหม ช่างกัลบกกราบทูลว่า ตรวจดูศีรษะแล้วคงจำได้พระเจ้าค่ะ ท้าวสักกะครั้นได้สดับเช่นนั้น ก็บันดาลให้เกิด ปุ่มขึ้นที่ศีรษะทันที ช่างกระบอก ตรวจดูศีรษะของคนทั้งสอง ก็เห็นมีปุ่มเหมือนกัน จึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า คนทั้งสอง เป็นคนกระจอก เป็นคนค่อม มีในตาเหล่ มีปุ่มเกิดที่ศีรษะ ข้าพระองค์ชี้ตัวอิลิสะไม่ถูกพระเจ้าค่ะ ท่านเศรษฐีฟังแล้วก็ตัวสั่นงันงก ไม่อาจตั้งสติไว้ได้ เพราะความโลภในทรัพย์ ถึงกับเป็นลมล้มฟุบ ลงต่อหน้าพระที่นั่ง ในขณะนั้น ท้าวสักกะกล่าวกับพระราชาว่า ดูก่อนมหาราช เราไม่ใช่อิลิสา เราเป็นท้าวสักกะ ว่าแล้วก็ประทับยืนอยู่ในอากาศด้วยท่าทางที่สง่างาม พวกลูกๆก็ช่วยกันเอาน้ำมาลูบหน้าท่านเศรษฐีให้ฟื้นขึ้นมา แล้วรีบลุกขึ้น ยืนไหว้ท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะทรงตักเตือนเศรษฐีว่า ดูก่อนอิลิสะ ทรัพย์นี้น่ะเป็นของเรา ไม่ใช่ของท่าน เพราะเราเป็นบิดาของท่าน ท่านเป็นบุตรของเรา เราทำบุญไว้มาก จึงได้เป็นท้าวสักกะ แต่เธอตัดวงของเราขาดสิ้น ตั้งอยู่ในความตระหนี่ เผาโรงทาน ขับไล่พวกยาจก เอาแต่สั่งสมทรัพย์บริโภคเอง เหมือนรากสดหวงสระน้ำ ถ้าเธอไม่ให้ทาน เราจะทำทรัพย์ของเธอให้อันตรธานไปจนหมด แล้วจักตีศีรษะของเธอโดยอินทวัชระนี้ให้สิ้นชีวิต อิลิสาเศรษฐีถูกคุกคามเอาชีวิต จึงเกิดความกลัว และกลับได้สติ จึงได้ให้ปฏิญาณว่า ตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้า จะให้ทาน ท้าวสักกะรับปฏิญาณคำของท่านเศรษฐีแล้ว ทรงชักนำให้เศรษฐีดำรงในศีล และเสด็จกลับไปเทวโลกตามเดิม จากนั้นมา อิลิสาเศรษฐีก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยการทำทานอย่างเต็มที่ และก็หมั่นรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ครั้นละโลกแล้ว จึงมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป เห็นไหมจ๊ะ ว่าแม้เป็นเศรษฐีแล้วก็ยังต้องให้ทาน จะได้รวยข้ามชาติ ไม่ใช่เกิดมาเสวยสมบัติอย่างเดียว ส่วนท่านที่ยังลำบากยากจนอยู่นั้น ก็ต้องเริ่มให้ทานได้แล้วนะจ๊ะ จะรอให้รวยแล้วค่อยทำทานนะไม่ได้หรอก ต้องทำทานไปเรื่อยๆถึงจะรวย ฉะนั้นงานทางโลกเราก็ทุ่มเททำกันไป งานบุญงานกุศลก็ทำกันไป ให้เศรษฐกิจกับจิตใจไปด้วยกัน สักวันหนึ่ง ชีวิตของเราก็จะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ สมปรารถนาในทุกสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้นะจ๊ะ ผู้รู้กล่าวว่า ทานเปรียบเสมือนนาวา คือ ถ้าเราหมั่นให้ทานเป็นประจำ ก็เหมือนการเตรียมนาวาลำใหญ่ ที่จะนำพาให้เราข้ามพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏ เพราะชีวิตในท่ามกลางมหาสมุทร ไม่มีการทำมาหากินอย่างอื่น ต่อสายเสบียงที่กักตุนไว้ในเรือเท่านั้น ดังนั้น ลูกๆทุกคนเป็นนักสร้างบารมี จึงต้องสั่งสมเสบียงเอาไว้ให้มากๆนอกจากจะช่วยตนเองให้ได้แล้ว ยังจะต้องช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ขึ้นสู่ฝั่งนิพพานกันให้หมดอีกด้วย ฉะนั้น ให้มันสร้างมหาทานบารมี ประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่ทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่ รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต